คุยแชทแบบไหนให้ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะคะ การคุยแชทเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เลยนะคะ ที่จะทำให้คนที่เขาคุยกับเราเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเรามีแรงดึงดูดมากพอที่จะอยากมาเจอเราตัวจริงๆหรือเปล่า หรือว่าอยากจะ continue คุยต่อหรือเปล่า เขาอยากจะไปต่อไม่ไปต่อ อยากจะเจอไม่เจอ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการตอบแชทเลยนะคะ การตอบแชทหลักการง่ายๆเลยข้อแรกอยากให้ทุกคนจำไว้ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อก็คือ คุณจะต้องไม่มี pattern ที่ตายตัวในการตอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนที่มี pattern เดิมๆซ้ำๆตายตัว อันนี้น่าเบื่อแน่นอน เพราะว่าเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ สิ่งนั้นคือของตายค่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มคุยกันก็ตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี pattern เดิมๆ อย่างเช่น ตื่นเช้ามา Good Morning กลางคืน Good Night ค่ะ กินข้าวหรือยังคะ ห่มผ้าไหมคะ ฝันดีนะคะ อย่าลืมกินยาก่อนนอนนะคะ ระวังเป็นหวัดนะคะ เป็น pattern เดิมๆ พูดอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไรใหม่เลย วันสองวันแรกอาจจะโอเคนะ พูดแบบเดิมๆไปสัก3วัน Good Morning เวลาเดิมๆสัก3วัน Good Morning ค่ะ Good Morning ครับ จบ Good Morning ค่ะ Good Morning ครับ Good Night ค่ะ Good Night ครับ อยู่อย่างเงี้ยสัก3วันเขาเบื่อละ ไม่ไปต่อแล้วเขาไม่อยากคุยแล้ว เพราะมันคือ pattern เพราะฉะนั้นอย่ามี pattern ค่ะ วิธีการแก้ก็คือ คุณทำยังไงก็ได้ให้การคุยของคุณในแต่ละวันเนี่ย wave มันไม่เท่ากัน หรือว่ากราฟมันไม่เท่ากัน ความตื่นเต้นไม่เท่ากัน วันนี้คุยเยอะ วันนี้คุยน้อย วันนี้ Good Morning หายไปอีก2วันไม่ Good Morning อันนี้เรียกว่าไม่เป็น pattern นะคะ ลองไปทำดู ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ อีกข้อหนึ่งเลยก็คือคุณห้ามตอบเร็วเด็ดขาดเลย ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งคุยกัน มันยังไม่ได้ไปสู่ระยะของการเป็นแฟน แล้วคุณตอบเร็ว พูดง่ายๆเลยนะ แชทปุ๊บตอบปั๊บ เขาแชทมาปุ๊บ คุณอ่านปุ๊บตอบปั๊บ อย่างเงี้ยคาดเดาได้เลยว่า คุณเป็นคนที่รอคอยแชทเขาตลอดเวลา คนที่รอคอยเท่ากับอะไรคะ คนที่ขาดแคลน คนที่ขาดแคลนเท่ากับอะไรคะ คนที่โหยหาและต้องการ เขาจะเริ่มกลัวทันทีว่าเฮ้ย คนนี้ดูเหงาอะคนนี้ดูขาดแคลนอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาคุยกับคุณต่อไปเนี่ย มันจะเริ่มแบบคุณจะเริ่มลึกซึ้งกับเขาไปเรื่อยๆหรือเปล่า ผู้ชายเป็นเพศที่กลัวอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าตอบแชทไวค่ะ คือทิ้งไว้สักนิดนึง บางวันตอบไว บางวันตอบช้า บางวันตอบไว บางวันตอบช้า แล้วแต่ ให้รู้ว่าเรามีสิ่งสำคัญนอกเหนือจากการเล่นโทรศัพท์ ให้รู้ว่าเรามีสิ่งอื่นสำคัญนอกเหนือจากการตอบแชทเขา ให้รู้ว่าเรามีสิ่งอื่นสำคัญนอกเหนือจากการที่คอยนั่งดูไลน์ตลอดเวลาหรือว่าเช็คไลน์ตลอดเวลา ฉันต้องทำอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถทิ้งแชทไว้ได้ในช่วงแรก 1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง บางทีครึ่งวันทิ้งไว้เลย แล้วคุณค่อยตอบตอนเย็น ทำให้เขารู้สึก challenge มากขึ้น รู้สึกว่าอยากจะลงทุนกับคุณมากขึ้น รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะต้องหากลเม็ดอะไรมาคุยกับคุณมากขึ้น เพื่อให้คุณอยากคุยกับเขานะคะ ข้อที่3เลยก็คือการที่คุณอยากจะเป็นคนคุยแล้วไม่น่าเบื่อ คุณห้ามคิดเด็ดขาดว่าคุณจะไปจีบแล้วทำยังไงให้ได้ใจเขา แต่คุณจะต้องคิดในมุมกลับว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงแบบไหน เขาถึงจะลงทุนกับคุณมากขึ้น เขาถึงจะทำตัวให้สนุกมากขึ้น เขาถึงจะทำตัวให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากคุยกับเขามากขึ้น คิดแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นคนที่พยายามจะต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เขาจีบคุณ คุณจะต้องเป็นคนที่ไม่พยายาม ดูแล้วไม่ได้ตื่นเต้นกับการคุยครั้งนี้ ดูแล้วเหมือนกับฉันเฉยๆกับการคุยครั้งนี้ ดูแล้วเขาจะต้องเหมือนกับหาอะไรมาคุยกับคุณมากขึ้น เพื่อให้คุณอยากคุยกับเขามากขึ้น โอเคไหม เอา3ข้อ3เทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วดูซิว่าการคุยแชทครั้งเนี้ยเขาจะมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ในการช่วยเพิ่มพลังเสน่ห์ให้กับคุณเนี่ย สามารถติดตามกวางได้ในแฟนเพจ Club Gig ค่ะ แล้วก็ติดต่อมาทาง ไลน์ @clubgig นะคะ สำหรับคนที่อยากลงเรียนคอร์สเสกเสน่ห์ คอร์สที่จะทำให้ผู้หญิงทุกคนมีแรงดึงดูดแบบเกินต้าน